เดี๋ยวพี่จัดการเอง
You have defeated an enemy. Double kill.
เฮ้ย four kill ว่ะ
Quad kill.
Mega kill อ่ะเฮ้ย
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy. Double kill.
สองตัวแล้วนะครับสองตัวแล้วนะครับ
You have been
<laughs> สองตัวแล้วยอมตายไม่เป็นไรหรอกตายเพื่อแลกคิว <laughs>
Shut down.
ปล่อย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 ให้ผมปล่อยให้ผม มา
You have defeated
มาปล่อยให้ผมปล่อยให้ผมวู้ฮู้วู้ฮู้มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยอยู่ไหนหมดอ่ะมาหน่อย ปล่อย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 เออสวยสวยสวย
Kill.
เฮ้ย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  เออสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฆ่าอย่าฆ่าเฮ้ย
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวผมจัดการเองตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจัดการเองแปดตัวแล้วครับ <laughs> โหน่าตายเนาะดูดีเมดอะดูเมดดิมันไม่ตายอะโอ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ให้คอยฆ่าหน่อยเพิ่นวะให้คอยฆ่าเนี่ยเพิ่นวะ
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
เฮ้ย four kill ว่ะ
Quad kill.
Mega kill อ่ะ
Ace.
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
รอรอรอเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจบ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 ถอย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 
Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอยมาก่อนเฮ้ย ถอยมาติดไหมสู ถอย เดี๋ยวพี่จัดการเอง มาสิมา
Onslaught.
Bloodbath.
อ้าวเราไม่ได้ดูเวลา <laughs> มันลี <laughs> ของมันลี <laughs> อะไรครับเนี่ย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
เข้าไปแล้วฝากคนละไลค์คนละแชร์หน่อยนะ
Infinite Slayer has been defeated.
ใช่ใช่เข้าเลย
An enemy has been defeated.
โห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 
Been defeated. Ultimate. Double kill. Ace.
Retreat!
จบแล้ว <laughs>
Victory.
ภารกิจสำเร็จครับผม <laughs> แถมแถมแถม เกือบจะได้ไม่กล้าคิว นิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย
From the dark.
เอ็ม วี พี ด้วยครับผม ฮ่าฮ่า ไม่จัด ฮู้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 